สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Tid-Gunpla นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวนะฮะ ตัวนี้จะเป็น High Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ โมเดลจากในซีรีส์ของ Gundam Seed Destiny นะครับ GAT ศูนย์สอง แอล สอง นะฮะ DAGGER L นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นแบบ Mass Product นะครับ เป็นหุ่นรุ่นผลิตจำนวนมากนะครับ จากในคลิปเปิดกล่องนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้จะไม่มีสติกเกอร์มาให้เลยนะครับ ก็หมายความว่าตัวนี้เขาแยกสีมาให้ครบอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของตัว DAGGER L นะครับ part ที่เพิ่มเติมนะฮะก็จะเป็นตัว Beam Saber นะครับ เป็น part Effect อีก สอง ชิ้นนะครับ ที่แยกออกมานะครับ ในส่วนของแผงเหลือนะครับ ก็จากในคลิปเปิดกล่องอีกเช่นเดียวกัน ก็จะได้บอกไปแล้วว่าจะเหลือแผงนี้นะครับ เป็นแผง C นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของชิ้นที่เป็นบางส่วนของตัว Strike นั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นหุ่นที่อยู่ในซีรีส์ของ Gundam Seed Destiny เนี่ย ตัวนี้ก็คือพัฒนามาจากตัว Strike อีกทีหนึ่งนะครับ ที่จะมีทั้งหมด สาม รุ่นนะฮะ ก็มีเอ่อ Dagger ธรรมดานะครับ แล้วก็ DAGGER L คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว Strike DAGGER นะครับ ก็จะมี สาม รุ่นนะในซีรีส์นี้นะครับ แล้วก็จากที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือ แน่นอนทางบันไดน่าจะทำอีก สอง รุ่นที่เหลือนะครับ น่าจะเป็นพีบันไดด้วยแหละ อันนี้คือเดาล้วนๆนะฮะ เดาล้วนๆ แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ อีก สอง รุ่นน่าจะตามมานะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ ในส่วนของจุดขยับทั้งหมดนะครับ ของตัว DAGGER L กันเลยดีกว่าครับ สำหรับ part อาวุธนะครับของตัว DAGGER L นะฮะ จะมีตัวนี้คือ Beam Carbine นะฮะ จุดขยับไม่มีอะไรเลยนะครับ ตัว part นะครับก็จะเป็น สอง ชิ้นแยกนะครับ แล้วก็จะเป็นชิ้นของปากกระบอกนะครับ แล้วก็ตัวลำกล้องนะครับ ที่เป็น part ชิ้นสีขาวแยกมาให้ตามนี้นะครับ แล้วก็ part ชิ้นโล่นะครับ นี่ก็จะแยกสีมา สาม เฉดนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวจอยนะครับสำหรับติดที่แขนนะครับ ตัวโล่ก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็ที่บอกไปคือ Beam Saber นะครับ ที่เป็น part effect อยู่ตรงนี้ ส่วนของด้ามนะฮะ จะอยู่ที่ตัวข้างเอวนะครับ ทั้งสองชิ้น ทีนี้เรามาดูจุดขยับนะครับของตัว DAGGER L นะครับ ก็ตัวหัวเนี่ยแบ่ง part ชิ้นส่วนมาให้ครบเลยนะฮะ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็น part ชิ้นใสสีฟ้านะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ทั้งสองเนี่ยจะเป็น part ชิ้นสีเทานะครับ ซึ่งจะเป็นตัวของวันแคนนะครับ ติดอยู่ที่ด้านข้าง ตัวหัวนะครับจะมีเสาอากาศอยู่หนึ่งชิ้นนะครับ ตัวหน้าผากนะครับจะเป็น part ชิ้นสีแดงที่แยกออกมานะครับ ตามนี้ชิ้นไหล่นะครับจะเป็นสองชิ้นประกบซ้ายขวานะครับ ด้านในจะมีบอลจอยนะครับอันนึง แล้วก็จุดขยับนะครับ ตัวด้านข้างจะเป็นจอยแบบนี้นะครับ สามารถเอี้ยวมาด้านหน้าได้ตามนี้นะครับ ด้านในเนี่ยผมว่าเขาให้รายละเอียดในการต่อที่แบบ จุดขยับเนี่ยมันส่งเสริมมากเลยนะ ก็คือตัวโยกซ้ายขวาเนี่ย มีมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ก้มหน้าก้มหลัง นะครับ แต่ว่าเวลาบิดซ้ายบิดขวาเนี่ยมันติดดีไซน์นะครับทำให้บิดได้เท่านี้จริงๆนะครับ ในส่วนของกระโปรงเนี่ยผมตัดชิ้นแยกออกจากกันนะครับ ซ้ายขวา ทำให้มีอิสระนะฮะในการขยับได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็อันนึงที่ไม่ได้ทำก็คือตัดเส้นจากที่ได้โม้ไปในคลิปเปิดกล่องว่า จะตัดเส้นให้ดูนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ตัดเส้นให้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ติดซีรีส์เกาหลีนะครับ <laughs> ก็เลยยังไม่ได้ว่างทำตรงนั้นก็เลยเอามารีวิวซะก่อนนะฮะ จุดขยับแขนนะครับ สองจังหวะนะครับทำได้ดีเลยนะครับ ตามมาตรฐานของ ไฮเกรดยุคใหม่นะครับ ทีนี้ part ชิ้นที่เอามาใช้ เอ่อเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ จุดขยับของตัวขานะครับ ทั้งด้านบนตรงแล้วก็ตรงเข่านะครับ นอกนั้นที่เป็น part ชิ้นเกราะอะไรพวกนี้จะเป็น part ใหม่หมดเลย ส่วนตัวเท้านี่ผมก็เชื่อว่านะครับเขาแยกชิ้นมาอย่างเงี้ย ก็คือน่าจะใช้สำหรับตัวของตัว dagger ปกตินะครับ เพราะตัว dagger ปกติมันจะมีวันแค่นที่เท้าด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ตรงกระบังเท้าเนี่ยไม่มี part ชิ้นส่วนมานะครับ เพราะว่าตัวนี้ตามดีไซน์มันไม่มีอยู่แล้วนะครับ ก็คือตัดทอนออกไปจากตัว Strike นั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้จุดขยับของแขนนี่อย่างนี้เจ๋งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ขยับได้ด้วยนะฮะ ตรงข้อมือนะครับเป็น ball joint นะครับเออมือมีมาให้แค่คู่เดียวนะครับ ก็เป็นมือกำฉะนั้นเวลาเราจะใส่ในส่วนของปืนนะฮะก็ต้องแงะหลังมือออกมานะครับ ตัวกระโปรงด้านหน้านะครับ ขยับได้ตามนี้ กระโปรงด้านหลังขยับไม่ได้นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีดีไซน์ตามนี้ก็คือจะเป็นตัวจอยนะฮะที่สำหรับติดคู่กับตัว part ของ Windom ได้นะฮะ Windom Windom อ่ะ part ของ Windom ได้นะครับ หรือตัวของ Strike นะครับ ซึ่งอันนี้ยังไม่ได้ลองนะครับว่า มันมีจอยที่สามารถติดด้วยกันได้หรือเปล่า แต่เขาให้มาหนึ่งรูนะฮะตามนี้ ในส่วนของจุดขยับขาอ้าวอันนี้หลุด ติดกลับเข้าไปก่อน ในส่วนของจุดขยับขานะครับ เตะมาด้านหน้าได้อย่างนี้นะครับ เตะมาด้านหลังนะฮะติดกระโปรง เตะมาด้านข้าง ติดกระโปรงข้าง ซึ่งกระโปรงข้างขยับได้แค่เท่านี้นะครับ เข่านะครับสองจังหวะนะครับ พับชิดติดดีไซน์นะฮะ หมุนนะฮะ นี่ หมุนได้รอบ นี่ ด้านหลังก็จะมีดีไซน์ที่เป็นช่องว่างนะครับ ตามนี้ ก็ถ้าเอาไปทำสีเพิ่มพวกข้อต่อเป็นเงินอะไรคงสวยนะ ข้อเท้านะครับ ก็คือจะเป็นตัวที่เป็นแกนเสียบด้านบนแล้วก็เป็นจอยด้านล่างนะครับ นี่หมุนไปมาได้อิสระนะครับ ขึ้นลงนะครับ ตามนี้แกนเท้าพับไม่ได้นะครับ จุดขยับถือว่าโอเคนะครับ ในราคา สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทนะฮะ นี่ ในส่วนของการใส่ part โล่นะครับ ก็จะเลื่อนนะครับ ตรงนี้ เราจะเลื่อนเสียบตรงนี้ นี่ให้มันเกาะ นี่ ก็ปรับโล่มาด้านนี้ อันนี้หลุด ในส่วนของการใส่ตัว beam carbine นะฮะ ก็จะต้องแกะหลังมือออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ beam carbine นะเข้าไป แล้วก็เอาหลังมือติดกลับเข้าไปใหม่ตามนี้ นี่ก็คือการติด part อุปกรณ์นะครับสำหรับจุดขยับในการออก action นะครับ สามารถเล่นได้เยอะนะครับ นี่ อย่างนี้อ่า action อ่ะประมาณนี้แล้วก็สำหรับการติดกับตัว Action Base เนี่ยเขาจะมีจุดติดอยู่ตรงนี้นะครับ คือโดยรวมนะฮะตัวนี้สามารถประกอบได้ง่ายนะครับ มือใหม่ก็ประกอบได้ไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ part ชิ้นส่วนมีไม่เยอะนะครับ จุดระวังก็ไม่มีเท่าไหร่นะครับ คือใครที่เคยต่อซีรีส์ high grade มาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่คุณต่อได้ง่ายๆ แล้วก็สบายๆเลยทีเดียวนะฮะใช้เวลาต่อสำหรับผมนะครับ ก็คือต่อไปถ่ายคลิปไปอะไรเงี้ย ตัวนี้บอกตรงๆไม่ถึงสองชั่วโมงนะ ชั่วโมงนิดๆ ชั่วโมง เอ่อ ไม่ถึงชั่วโมงครึ่งนะฮะ คือต่อแบบง่ายมากนะครับ เพราะว่าถ้าสำหรับมืออาชีพที่เขาตัดแผงชิ้นส่วนมารออยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถประกอบแขนประกอบขาได้อย่างไวนะครับ นี่ ในส่วนของตัว Beam Saber นะครับ จะมีข้อเสียอยู่ก็คือมันมันหลวมนะฮะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราเสียบเข้ามาที่มือนี้นะครับ แล้วก็เอา part effect นะฮะมาติดกลับเข้าไป นี่ นี่เห็นไหมฮะ คือข้อเสียอย่างหนึ่งที่เจอก็คือมันมันหลวมก็คือตัวด้ามจับเนี่ยค่อนข้างจะหลวมเลย ซึ่งก็น่าจะเป็นในหลาย ๆ ตัวของ high grade อยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นข้อเสียข้อหนึ่งนะฮะ และนี่ก็คือรีวิวแบบคร่าวๆนะครับสำหรับ High Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะ GAT ศูนย์สอง แอล สอง นะฮะ DAGGER L นะครับ จากในซีรีส์ของ Gundam Seed Destiny นะครับ ก็ถ้ารีวิวพลาดไปประการใดหรือข้ามไปตรงส่วนใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะฮะและยังไม่เคยกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆ มาให้ดูในกันเกือบทุกๆวันเลยนะสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม